เอาเรามาชมกันต่อครับโอ้ย ทุลักทุเลเหลือเกินเอา อุปกรณ์พร้อมแล้ว ขากล้องล่ม เครื่องทำความเย็น ดันตูดครับดันตูดครับดันตูดโอ้ ดันตูดส่งทางกันเลยทีเดียวครับ ฮีโน่เมกา500เสียบเปาครับผม ไปแล้ว เจอฮิตาชิ ดันตูดส่งทาง แม่ ที่นี่บ่อโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ บ้านเกตตำบลบ้านตะโกห้วยลาดบุรีรัมย์ โครงการของเฟส2ซึ่งบ่อลูกนี้เที่ยวแรกในคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่ผ่านมา เราได้ชมกันไปแล้ว3คันโหดๆควันจกตูดกันเลยทีเดียว นะครับ เอาเสียแม็ก จวดหน่อยจวดหน่อย ทางค่อนข้างเละครับ เพราะฉะนั้นต้องทำทางก่อน โดยจะตักเอา ถนน นะครับ ตักเอาถนนเละๆเนี่ยทางขึ้นเนี่ย ใส่ดำก่อน แล้วหลังจากนั้นก็จะเอาดินแห้งครับ มาปูทางใหม่ เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วเนี่ยภาพกระตุกนะครับ อากาศค่อนข้างร้อน ต้องขออภัยด้วยครับ20 กว่านาทีคลิปที่ผ่านมา รอซะ เหนื่อยเลยครับ โดยเป็นทางด้านของเสียนุนะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยเราเห็นอยู่ ควันจกตูดเลย ออกมาไม่ได้ ปล่อยตัวไป3 คัน เสียเปาเสียแม็ก สุดท้ายก็จะเป็นเสียนุ2 คันนั้น โยก 2-3 ทีครับผ่านแต่ว่าเสียนุโยกอยู่เป็น10 ทีครับผม ไปไม่รอด ยังจอดอยู่ที่ก้นบ่อ นะครับซึ่งมีความลึก ประมาณ2 เมตร แล้วตอนนี้ก็ต้องทำทางใหม่ครับเนื่องจาก มันวิ่งไม่ได้ครับมันขึ้นบ่อไม่ได้ ขนาดเสียโนว่าแรงๆแล้ว ยังต้องยกธงขาวครับ จะต้องทำทางใหม่ เอาให้เนียบกว่าเดิม เสียกุ้งแล้วก็จะยอดอัศวินนะครับ6 ล้อ2 คันก็ยังจอดอยู่ที่ บริเวณด้านหลังนู้นนะครับ ปล่อยตัวกันแค่3 คันเท่านั้นทำทางก่อนครับ
ใส่เทอร์โบแรงดีเนาะ นี่ใส่โบดีกว่าไม่ทำท่อ
อยากใส่โบบ่ จัดปะ
ผมมีตังค์ไหม
<laughs>
นี่ทำ ใส่โบดีกว่าไม่ทำท่อหรอก เฮ้ยเสียดายหลังว่ะ
ก็ต้องเสียดาย
เสียดาย
ทำท่อนี่แหละดีแล้ว
<laughs> ทำท่อรถมันไม่แรงไง
แรงใครบอก
แรงดังแต่ท่อไหม
ล้อไม่หมุนใช่ไหม
เออดังแต่เสียง
<laughs> โอ้โหครับ ที่เทครับที่เท เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้เรียบร้อย เมกา ฮีโน่เมกา เรียบร้อยครับติดลมสิครับเอียงกระเทเล่เลย ตามไปดู นี่แหละถึงบอกว่า100 เมตรอันตราย เข้าตำรา เห็นทางเป็นลมเห็นนมสู้ตาย เรียบร้อยเลยครับ มีโซ่ไหมเสี่ยเปา
สู้เว้ย ไอ้กุ้งมาดันตู
ไม่มี อ้าวต้องใช้บริการเสี่ยกุ้ง เรียบร้อยเลยครับเอียงกระเท่เร่เลยมิดล้อ ถอยไปเหมือนตกหลุมอากาศเลยว่ะเสี่ยเปา
หลุมเลย
เอาฝั่งนู้นขึ้นภูเขาแล้ว
อะไรล่ะ
โอ้เอียงมากเลยครับ เอียงเยอะเลย เดี๋ยวให้รถไถมายืนตรงนี้แล้วก็ยกดำดีดขึ้นเลย อันนี้เที่ยวที่เท่าไหร่เสี่ยเปา เที่ยวที่เท่าไหร่นะนี่3โอ้โหเที่ยวที่3นี่ก็ ล่อไปตูด ตลอกปอกเปิกมาแล้วครับ แต่ออกจากบ่อเลย งานนี้มันไม่หมูซะแล้วครับ ล้อหายไปครึ่งหนึ่ง เอาเปิดข้างเพื่อความมั่นใจ เปิดฝาข้างแล้ว เดี๋ยว ถอยอีกไหม ขยับไปนู่นนิดนึง เดี๋ยวเป้าเดี๋ยว ได้ไหม ลงสุดแล้วบ่ สุดยัง อ้าวยก โอ้เบาๆเอง ฝาท้ายเบาๆเองครับ มันยันไหมล่ะคุ้ง มันไม่ยันมันไม่ยันเดี๋ยว วางก่อนเสียเปา อ้าวยก เดี๋ยว วางอีกวางอีก อ้าว เราขึ้นแน่นอนครับ เรียบร้อย กว่าจะขึ้นได้ครับ รอซะเหนื่อยเลย เอาปรับพื้นที่กันหน่อยละเสี่ยกุ้ง
เอาดันถังน้ำมันไปพ้น
<laughs>
เอามาได้เอาเทใส่นี้
โอ้ดันไปนู่นบ่
ฮะ
ดันไปนู่นบ่
นี่ถังน้ำมัน
อ๋อถังน้ำมันนี่อ๋อ มีน้ำมันหรือเปล่าป๋า
มี
เอามาไว้เติมแมคโคร เรียบร้อยไปครับฝั่งนู้นก็ยังตกแต่งอยู่ นะครับ ก็เอาเป็นว่า พักเหนื่อยกันแค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ